ไปเห็นกับตากันเลยฮะวันนี้สสพรรคประชาชน
ค่ะ
เขาก็พานักข่าวพาคนที่สนใจเยี่ยมชม ทัวร์รอบรัฐสภา สถานที่ที่จะรีโนเวททั้งทั้งที่ใช้เงินสร้างเป็นหมื่นล้าน
สองหมื่นสองพัน ล้าน
เรียกได้ว่าโอ้โหใช้งบประมาณมหาศาลมากแล้วก็ของงบเพิ่มอีกประมาณเป็นพันล้านด้วยนะครับสำหรับรีโนเวทไปไล่ดูกันหน่อยนะครับทีมข่าว
ค่ะ
พี พี ที วี ครับ ไปสำรวจรอบๆอาคารรัฐสภาแล้วก็ขอติดต่อสัมภาษณ์สส หลายคนก็ติดภารกิจไม่สะดวกให้ข้อมูลแต่ปรากฏระหว่างที่เราเดินสำรวจ เราไปเจอสสพรรคประชาชน
ค่ะ
คุณ
อ๋อ
ก็ตั้งคำถามแล้วมันเกิดเกิดมัน
พัน ทินน่วมเจิม
เพื่อจุดประสงค์อะไรแล้วยังจะใช้เงิน
ซึ่งท่านก็เป็นคนเอาเรื่องนี้มานำเสนอ
โดยยังไม่รู้
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมาของงบแบบนี้ได้ยังไงเราก็เลยขอสัมภาษณ์ซะเลยแล้วก็ให้ท่านพาทัวร์
สวยอยู่แล้วแต่เป็นคิด
คุณพันทินเนี่ย ได้พาเดินทัวร์รัฐสภา เริ่มจากจุดที่เป็นข่าวคือศาลาแก้วนี่ครับ สถาปัตยกรรมตั้งกลางแจ้งมีน้ำล้อมคล้ายสระมรกต สภาพที่เห็นวันนี้ที่เราไปดูนะ มันค่อนข้างทรุดโทรมครับ
ค่ะ
ทางเดินเข้าศาลาไม่เหมาะกับการใช้งาน
อ
น้ำในบ่อมีตะไคร่มีคราบตะไคร่
ืม คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ดอกบัว ไม่ใช่อะไรที่เขาปลูกเอาไว้นะ นี่คือตะไคร่น้ำนะเนี่ยสระมรกตนะเนี่ย
ก็เรา เป็นแต่เป็นมรกตที่เป็น
เพราะมันเขียวไปหมดเลย
เป็นเขียวจากตะไคร่
ค่ะ
นะครับเศษสิ่งสกปรกมีเพียบ
อืม
สสพันทินบอกกับเราว่าเข้าใจว่าคนที่ออกแบบต้องการทำให้ศาลาแก้วเป็นแลนด์มาร์ค
ค่ะ
หรือเป็นจุดที่เห็นจากด้านหน้ารัฐสภา แต่หากถามว่าจำเป็นจะต้องปรับปรุงอะไรไหม ยังไม่ทราบรายละเอียดเคยขอแบบจากฝ่ายอาคารและสถานที่ไปแล้วแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครให้มา ตอนนี้ยังมองว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องใช้งบเป็นร้อยร้อยล้านเพื่อเอามาปรับปรุงหรือรีโนเวท มันเอาไปทำประโยชน์ได้อีกเยอะอย่างเช่นเลี้ยงอาหารเด็กสมมุติมื้อละสามสิบก็ได้ตั้งหลายมื้อมองว่ามีประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่า
ก็เข้าใจผู้ออกแบบว่าเดิมทีคงอยากจะให้มันเป็นแลนด์มาร์คให้มันเป็นจุดที่ เห็นจากด้านด้านหน้านะครับถนนด้านหน้าที่ตอนนี้กำลังมีกำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่นะครับก็คงเป็นเจตนาเดิมแต่โดยรอบเป็นสระนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับสระมรกตตรงนี้ครับ ก็ตะไคร่จะค่อนข้างขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรนั่นก็เป็นเรื่องของการดูแลความสะอาดรวมถึงมี พูดว่าอาจจะมีน้ำรั่วลงไปด้านล่างหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ผมไปเดินดูด้านล่าง บี หนึ่ง บี สอง ยังยังไม่เห็นผมยังไม่รู้จุดนะครับว่ามันมีน้ำรั่วแล้วมีความจำเป็นต้องปรับปรุงอะไรยังไงอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับผมพยายามจะขอตัวแบบนะครับจาก ฝ่ายอาคารและสถานที่ก็ยังไม่ได้รับเสียงตอบรับผมยังไม่เห็นความจำเป็นนะตอนนี้เท่าที่ความรู้ที่ผมมีหรือข้อมูลที่ผมมีเนี่ย ผมยังไม่คิดว่ามีความจำเป็นนะครับ ร้อยกว่าล้านนะครับเอาไปเลี้ยงอาหารวันเด็กสมมติมื้อละสามสิบบาทใช่ไหมครับมีเลี้ยงเด็กกี่คนนะครับ โอ้โหกี่กี่มื้อกี่วัน นะครับ
พอถามเรื่องความคุ้มค่าครับ
ค่ะ
คุณพันทินบอกกับเราว่าต้องกลับไปดู เค พี ไอ ว่าการใช้เงินมหาศาลขนาดนี้คาดหวังคนมาใช้บริการมากน้อยขนาดไหนคุ้มค่าเพียงใด
อืม
ถ้าจำได้ศาลาแก้วนี้เคยใช้ประโยชน์อยู่ครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้ก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดมันเกิด
ค่ะ
ก็คือจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร
แล้ว
แต่ไม่แน่ใจจุดประสงค์จริงๆของผู้ออกแบบ
อืม
อยากจะพูดคุยกับผู้ออกแบบก็คือสถาปนิกซะหน่อย
ค่ะ
นะครับว่าท่านสร้างมาเพื่ออะไร เพราะการจะของบจำนวนมากในการรีโนเวทเป็นเรื่องที่ต้องแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบที่มาที่ไป ไม่ใช่แค่ศาลาแก้วที่ยังรู้สึกกังขา
อ๋อ ค่ะ
คุณพันทินยังพาทัวร์ครับพาไปดูจุดที่บอกว่าจะติดตั้งจอ โฟร์ ดี ที่เราแซวกัน
อ๋อค่ะ
ว่าเอ๊ะจอสภามันต้องมีระบบ โฟร์ ดี อะไรแบบนี้เหรอ และระบบเครื่องเสียง คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ พิพิธภัณฑ์สารสนเทศอยู่ด้านล่างของอาคารรัฐสภา
ค่ะ
สภาพที่เห็นนี่ฮะนี่ฮะนี่คือ
โอ
ห้อง้ ดังกล่าว
โอ้ จุดนี้ดิฉันก็ไม่เคยลงไปเหมือนกันค่ะ
มีแค่นั่งร้านมีจอที่ติดไว้ที่ผนังคล้ายๆกับว่ารอจะติดตั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณพันทินตั้งข้อสังเกตว่า ไหนสารสนเทศเพราะสิ่งที่เห็นดูคล้ายกับโรงหนัง โฟร์ ดี แม้จะมีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนคิดคำว่า โฟร์ ดี ขึ้นมาเอง แต่คำนี้มันอยู่ในเอกสารชี้แจงที่สำนักแผนและงบประมาณมาชี้แจงต่อกรรมาธิการพัฒนาการเมือง เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นี่เองท่านเขียนคำนี้มาเอง โฟร์ดี
ค่ะ
ต่อมาเลขาสภาชี้แจงว่าไม่ใช่แต่เป็นระบบสารสนเทศ แต่ก็ยังมีคำถามตามมาอีกเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ในสภา เงินกว่าร้อยล้านใช้กับเรื่องนี้ยังไงก็ไม่คุ้ม เพราะรัฐสภาแห่งนี้สร้างมาแค่ห้าปีสิ่งที่ก่อสร้างต่างๆก็มีพื้นที่สำหรับทำประโยชน์ได้อีกมากมองว่าอยากให้ประหยัดงบประมาณทั้งหมดเลยฮะ
มันจะอยู่ตรงไหนนะอิสารสนเทศเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่โรงหนัง แต่ผมไม่ได้เป็นคนคิดคิดคำว่า โฟร์ ดี ขึ้นมาเองมันอยู่ในเอกสารชี้แจงที่ทางสำนักแผนและงบประมาณเนี่ยมาชี้แจงต่อกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา สี่ ดี คนก็เข้าใจได้ประชาชนธรรมดาก็คงเข้าใจว่ามันเป็น IMAX ผมก็เลยแซววันนั้นตอนแถลงข่าวว่าเป็น IMAX หรือเปล่า นะครับทางเลขาสภาธนพัฒน์ก็มาปฏิเสธบอกไม่ใช่เป็นสารสนเทศเคยมีแล้วที่อู่ทองมันนั่นไม่ใช่คำถามผมคำถามก็คือเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องมี เดี๋ยวเขาคงไปโบยไปบอกให้ไปถามสำนักประชาสัมพันธ์แต่มันร้อยกว่าล้านนะครับร้อยกว่าล้านที่มาใช้เงินทั้งทีประชาชนก็เลย expect expect IMAX นะครับคาดหวังอะไรที่มันอลังการแต่ไม่ใช่เข้าไปแล้วเจออะไร เป็นบอร์ดนิทรรศการเหมือนที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวท่านเดินลงไปไปทำ อินเสิร์ตเองก็ได้นะครับว่าลงไปเนี่ยเจอบอร์ดนิทรรศการแล้วใช้เงินร้อยกว่าล้าน กับเรื่องพวกนี้ มันไม่คุ้มหรอกครับ
คือมันน่าสงสัยนะว่าน่าตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
โรงหนังสภาหรือสารสนเทศสภาจะมี โฟร์ ดี เพื่ออะไร มีระบบดูเป็นสามมิติ มีเก้าอี้สั่น มีควัน มีกลิ่น
อื
หรือมีละอองฝอยน้ำเหมือนในโรงหนังนะฮะ
ม ค่ะ
โรงหนังบ้านเรายังมีอยู่ไม่กี่โรงด้วยซ้ำที่มี แต่ทำไมสภาต้องมีนะครับ
ค่ะ
คุณภัณฑิลยืนยันว่าหลังจากนี้คงจะต้องตรวจสอบอย่างจริงจัง เพราะมีคนหลังไมค์มาบอกกับตนว่าเขาก็ลำบากใจกับการของงบประมาณ แม้จะพยายามและตั้งคำถามถึงเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆเพื่อชะลอ แต่สุดท้ายก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านและประชาชนที่จะต้องร่วมกันพิพากษาว่าการกระทำนี้มิชอบหรือไม่
อืม
ขออภัยนะผมใช้เวลาสั้นๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไปเซิร์ชชื่อคุณภัณฑิลนะ
ค่ะ
ชื่อแกแปลกพอสำเภาไม่หันอากาศนอเนนทอนางมนโทสระอิลอลิง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมีที่มาจากคำว่าพันธิลา
อ๋อ
พันธิลาแปลว่ามีลาภมีความสุขนะ
ค่ะ
จริงๆนอกเรื่องไม่ได้เกี่ยวอะไร
<chuckles> แต่ชื่อแปลกจริงๆค่ะวันนี้ดิฉันก็ตั้งคำถามว่า
ชื่อแปลก
เอ๊ะ ตอนแรกเอ๊ะอ่านว่าพันทินใช่ไหมนะ
ครับ ครับ
อืม